ครับ สวัสดีครับ นะครับสปาร์ตันไทยแลนด์แล้วก็สปาร์ตันเวียดนาม ปีนี้ก็เราเป็น บริษัทรันวีโอไทยแลนด์นะครับก็ได้จับมือกับทาง ที เซ นะครับแล้วก็ ทางบลูทรีภูเก็ตนะครับแล้วก็partner หลาย ๆ ท่านนะครับที่เข้ามานะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีอีกปีหนึ่งที่คึกคัก เรามีความพร้อมแล้วนะครับ ทั้งในประเทศไทย ซึ่งเราทดสอบความพร้อมไปปีที่แล้วและที่พัทยาและภูเก็ตก็ประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จมาก ๆ โดยเฉพาะที่ภูเก็ตนะครับในปลายปีที่แล้วกับบลูทรีภูเก็ตนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เราเลยขยายนะครับเราขยายตลาดแล้วก็ขยายฐานเพื่อที่จะดึงนะครับนักกีฬาจากทั่วเอเชียนะครับเข้ามาที่ประเทศไทยมากขึ้นนะครับ เราก็จะมี การร่วมกัน collaborate หรือการทำบริการร่วมกับ Network เราเรียกว่า Cross Promotion International กับหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ประเทศจีนนะครับ Spartan China Spartan Japan Spartan Korea Spartan ไชไต้หวันนะครับ Spartan ฟิลิปปินส์แล้วก็ Spartan เวียดนามนะครับ แล้วก็อีกอีกอีก Spartan หนึ่งที่สำคัญคือที่ Spartan ออสเตรเลียนะครับ เราก็จะดึงมาปีนี้ก็จะเป็นปีที่ปีหนึ่งที่คึกคัก แล้วก็จะเป็นปีแห่งกีฬาปีหนึ่งเพราะปีนี้เรามีในโลกนี้มีกีฬาโอลิมปิกนะครับ เราก็เชื่อมั่นว่าปีนี้จะมีความแตกต่าง และเชื่อมั่นว่าจากพัทยานะครับ และก็ภูเก็ตไม่เท่านั้นนะครับ ปีนี้เราเพิ่มที่โฮจิมินห์ที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ก็จะเป็นสนามใหม่ของเรา และเชื่อมั่นว่าอยากจะดึงดึงนะครับนักกีฬาจากประเทศไทยไปแข่งขันที่โฮจิมินห์ซิตี้ด้วย ก็ถือว่าจะเป็นอีกอีกสนามหนึ่งที่น่าสนใจ และเป็นอีกสนามหนึ่งที่จะท้าทายอย่างแน่นอนนะครับ
ปีนี้คาดว่าจะมีนักกีฬาเข้าร่วมเพิ่มมากขึ้นน้อยลงขนาดไหนครับ
ครับสำหรับปีนี้เรามั่นใจว่าการคาดหวังนักกีฬาในทั้งในประเทศไทยนะครับ แล้วก็นักกีฬาใน region ทั้งหมดนะครับจากจากทั่วเอเชียและทั่วโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในอัตราเรามั่นใจว่าจะทุบถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและมั่นใจว่าเราตั้งเป้าไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน คน น่าจะทะลุถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนในปีนี้สำหรับในประเทศไทยและเวียดนาม และจากปีที่แล้วนะครับก็ประสบความสำเร็จที่พัทยานะครับที่สนามวิสตอมวาเล่แล้วก็เราก็เราทะลุเป้าไป และที่สนามบลูทรีภูเก็ตนะครับนะครับเจ้าของยืนอยู่นี่แล้วนะครับ ก็ประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ ก็ทะลุเป้าหมายไปเยอะพอสมควร ปีนี้เราก็มั่นใจว่าเราจะตั้งเป้าทะลุไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแน่นอนครับ
ขอสัมภาษณ์นักกีฬา
ได้ครับ โอเคครับครับเชิญครับ นะครับ เชิญถามนะครับ